สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับสเปรย์กันน้ำนะครับของ wetless นะครับ ตัวนี้เป็น Nano Protection นะครับ ก็ตัวนี้นะครับสิ่งที่ใช้ได้นะครับ ที่เขาเขียนไว้นะครับ เป็น เสื้อผ้ากระเป๋าและก็รองเท้านะครับ แต่ว่านะครับเอามาใช้กับรองเท้านี่แหละครับ ก็ตัวนี้นะครับ เวลาให้เราไปวิ่งช่วงหน้าฝนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดคุณนะครับ วิ่งนะครับ โดยที่ไม่มีสเปรย์นี่มาเนี่ยนะครับ เวลาเหยียบน้ำมันก็จะโดนในน้ำเนาะดังนั้นในสิ่งที่เขาเอาไว้ป้องกันนะครับ ที่เราจะเห็นตามรองเท้าของนักกีฬาก็คือเขาฉีดลงไปในตรงนี้นะครับ แต่วิธีการใช้นะครับอย่างแรกนะครับ คุณนะครับจะต้องทำความสะอาดรองเท้าก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ฉีดสเปรย์ไปเขย่าก่อนนะจ๊ะแล้วก็ฉีดสเปรย์ไปนะครับ ครั้งที่หนึ่งจากนั้นนะครับเขาเขียนตรงนี้นะครับว่าพักสิบนาทีแล้วก็ฉีดอีกรอบนะครับ ครั้งที่สองนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็รอให้แห้งนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ กับยี่ห้อนี้นะครับ และก็ตัวนี้นะครับ เออ มันมีผ้าที่ใช้ได้นะครับ มันเหมาะสำหรับผ้าใบ หนังกลับ กำมะหยี่ หนังทั่วไปนะครับบูสมาร์กสำหรับรองเท้ากระเป๋า หมวกผ้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็เป็นของที่มีราคานะครับ ตรงนี้เขาเขียนไว้นะครับว่า ป้องกันคราบน้ำเออไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ตรงนี้ก็ก็ยอมรับว่าป้องกันน้ำได้ อย่างที่สองนะครับ ป้องกันรังสี ยู วี ก็ โอเคนะเขาเขียนว่าป้องกันก็ป้องกันครับ แสดงว่าเขาใส่สารเคลือบในนี้ คราวนี้ครับในเรื่องของการถ่ายเทอากาศก็ พูดตรงๆนะในเรื่องการถ่ายเทอากาศอ่ะคุณจะรู้ว่ามันดีไม่ดีนะครับ มันก็ต้องมาจากอะไรล่ะ คุณต้องเป็นประเภทที่วิ่งแบบนะครับ ในกรณีเป็นนักวิ่งนะ วิ่งเป็นชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับแล้วให้ความร้อนมันออกมาเต็มๆอย่างนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดมันระบายอากาศได้ดีจริงเฮ้ยมันก็จะแบบไม่ต่างกับรุ่นที่ที่คุณใช้ไง แต่ว่าถ้าเกิดคุณวิ่งทั่วไปแบบพี่อันไงพี่อันไม่ได้วิ่งขนาดนั้นนะดังนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้สึกนะว่ามันถ่ายเทดีหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดเป็นยี่ห้อที่ดีนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า นะครับ เวลา ฉีดกับไม่ฉีดเนี่ยมันต่างกันอย่างชัดเจนนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นของถูกนะ มันจะเขียนว่า ไม่มันมันจะไม่เขียนคำว่าระบายอากาศด้วยแต่เขาไม่บอกนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของแพงก็จะเขียนว่าการช่วยการถ่ายเทอากาศ ซึ่งหมายความว่า ก่อนฉีดกับหลังฉีดเนี่ยมันได้มีความต่างกัน แต่การที่จะเห็นถึงขั้นนั้นได้ไง คุณต้องเป็นประเภทวิ่งแบบขาร้อนมากอะแต่ว่าพี่อันไม่ได้วิ่งแบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงมันรู้สึกถึงความร้อนออกมาครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าไอ้สองอย่างนี้ที่เขียนว่าป้องกันน้ำเนี่ยกับ ยู วี เฮ้ยนี่เป็นเรื่องจริงครับ แต่ว่า อาการถ่ายเทอากาศเนี่ยมันต้องแบบอะไร เรายังไม่ใช้ถึงขั้นนั้นไง เรายังไม่ได้ใช้ถึงขั้นนั้นไง โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ